สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำถุงมือใหม่ที่อัปเดตมาใน map Slap Battle นะครับถุงมือนี้มีชื่อว่า Metaverse นั่นเอง วิธีการทำเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลย อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องไปประตูบราซิลให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งผมจะใช้ถุงมือผีนะครับที่รับได้จากวันฮาโลวีนนะครับนะใครที่ทำทันก็โชคดี ใครที่ทำไม่ทันก็หาวิธีไปเองนะครับอ่ะขำๆนะครับ ทุกคนจะให้เพื่อนนะครับช่วยแบบเสกเมฆมาแล้วก็ให้ใช้ถุงมือบอลลูนมันก็ combo ไปประตูบราซิลได้แหละนะครับเมื่อเข้าประตูบราซิลแล้วมันก็จะถูก warp ไปอีก map หนึ่งนะครับเมื่อเรา warp มายังอีก map แล้วนะครับให้ทุกคนเดินตามผมมาได้เลยนะครับและจะต้องไปตรงที่เป็น tower นะครับหรือว่าหอคอยสูงๆอะนะให้ทุกคนเข้ามาในซอกตรงนี้แล้วก็ให้ทุกคนปีนขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็ให้ทุกคนเดินตามผมมายาวๆได้เลยนะครับและให้เรานะครับเดินผ่านทางเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็เราจะเจอจุดที่มันต้องกระโดดข้ามไปยังอีกฝั่งให้โดดข้ามมานะครับและให้เราเข้ามาในหอคอยนะครับและให้เรารอสิ่งที่มันเคลื่อนที่ได้นะครับขอเรียกเป็นลิฟต์แล้วกันนะน่าจะลิฟต์แหละเมื่อเราขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้เรามาคุยกับบอลม่วงๆตรงนี้นะครับกด E จนกว่าจะขึ้นประตู teleport หรือว่าตัว gate ให้เราเข้าไปนะครับเมื่อมาขึ้นประตู teleport แล้วนะครับก็ให้เราเลือกไปตรงประตูดำๆตรงนี้นะครับที่เป็นหน้าเดวิดบาสกี้ตรงนี้นะแล้วเราจะถูก warp มายังอีก map หนึ่งนะครับซึ่งเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 เมื่อเราถูก warp มายังอีก map หนึ่งแล้วให้ทุกคนเดินตามผมมาตรงตู้เย็นนะครับให้เราเดินตรงมาที่ตู้เย็นและให้เรากดคลิกที่ตู้เย็นหนึ่งทีแล้วเราจะเห็นกระป๋องโค้กของเดวิดบาสกี้ให้เรากดคลิก หลังจากนั้นให้เรามากดคลิกที่ไมโครเวฟที่อยู่ใกล้ๆกับตู้เย็นตรงนี้นะครับ และให้เรารอสักพักนะ โอเคนะครับ เมื่อเอฟเฟกต์หายแล้วก็ให้เรากดคลิกที่กระป๋องหนึ่งทีนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานะครับกดหยิบกระป๋องมาดื่มนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัวประตูห้องลับตรงนี้ก็จะเปิดให้เราลงไปด้านล่างแล้วเราจะเจอกับดักให้เรากดคลิกที่กับดักตามผมนะครับ
I need sleep. Is that chicken? I'm almost done with Slap Royale, I promise.
เมื่อเรากดคลิกจนเจอ noob แล้วนะครับให้เราเอาไก่ไปวางไว้บนจานตรงนี้นะครับและเรานะครับจะต้องวิ่งกลับไปยังที่เดิมนะครับนะก็คือให้เราวิ่งขึ้นไปด้านบนนั่นเอง ซึ่งมันจะมีพวก NPC นะครับวิ่งไล่เราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องรีบวิ่งขึ้นไปด้านบน ถ้าเกิดเราวิ่งช้าแบบนี้ให้เรากินน้ำโค้กนะครับของเดวิดบาสกี้จะทำให้เราวิ่งไวแบบนี้นะครับ และเมื่อเราวิ่งมาด้านบนแล้วนะครับ ตัวประตูก็จะปิดเองอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ทุกคนขึ้นมาด้านบน แล้วก็ให้เดินมาตรงห้องคอมนะครับนะ ก็คือตรงห้องที่เราแบบเกิดมาตอนแรกแหละ ให้เรานั่งตรงเก้าอี้นะครับ เราจะต้องเอาเมลทั้งหมดนะครับยัดใส่ถังขยะจนกว่าเวลาจะหมดนั่นเองนะครับ วิธียัดใส่ถังขยะก็ง่ายมากนะครับ ก็คือจับตัวข้อความนั่นแหละนะครับ ยัดใส่ถังขยะได้เลย เมื่อเวลาด้านบนนะครับนับถอยหลังจนหมดแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับที่เราจะเจอก็คือเราจะต้องพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้นะครับจนกว่าหลอดด้านบนจะเต็มนะครับ แต่ถ้าหน้าจอมันขึ้นแดงๆแบบนี้นะครับก็คือให้เราหยุดพิมพ์นะครับ ถ้ามันหายเราค่อยพิมพ์ต่อ เมื่อหลอดด้านบนเต็มแล้วก็ให้เรากดปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มสีฟ้านะครับเพื่อทำการอัปโหลด โอเคนะครับ เมื่อคอมพังแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเดินตามผมมาอีกห้องหนึ่งได้เลยนะครับ ให้เราเข้ามาในห้องที่มีรูปปั้นเดวิดตรงนี้นะครับ และให้เรานะครับกดตรงแป้นพิมพ์นะครับ ตามตัวอักษรที่มันขึ้นหน้าจอนะครับ แบบนี้นะ ถ้าทำในโทรศัพท์นะครับ ให้กดคลิกที่รูปมือที่อยู่บนหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ
I feel the power.
ทีนี้เราก็จะได้ตัวเหรียญตามาแบบนี้ แล้วก็ได้ตัวถุงมือมาด้วยนะครับ skill ของถุงมือนี้นะครับ เมื่อตี player นะครับ player คนนั้นก็จะกลายเป็น Builderman แบบนี้นะครับ แล้วเมื่อเรากด E นะครับ player คนนั้นก็จะปล่อยไข่ออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งไข่ที่ปล่อยจะมีอยู่ 3 แบบก็จะมีไข่ Builderman ไข่โลโก้ Roblox และอย่างสุดท้ายคือไข่อะไรไม่รู้นะครับเขาเรียกว่าไข่ปรับ ระดับปรับขนาดปรับบาบาบานั่นแหละนะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีการรับถุงมือ หรือวิธีการทำก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ Adios.